เหมือนกับถ้าเป็นบ้านเราก็คือเหมือนผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อ่าจะมีภาษีกว่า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 คนอื่นที่ไปอยู่แต่ละแคมป์คนงานแคมป์คนงานแต่ละที่ไม่เหมือนกันบาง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 ที่บางจุดเขาไปอยู่เหมือนกับนายจ้าง
อืม อืม แล้วแต่เขาส่งไปให้ตรงไหน
อ่าใช่แต่ตอนนี้ของ ลูกเขยผมนี่จะ จุดที่ว่าอยู่เนี่ยเข้าไปดูแลหมด
ปัญหาการโกงกินการเป็นอยู่ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มี ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหา
ตอนนี้ก็ยังติดต่อกับที่บ้านทุกวัน
ยังยังติดต่อตลอด
โทรมาคุยกับลูกทุกวัน
โทรตลอดครับ
อืมอืม
โทรตลอด เมื่อกี้ก็ยัง
ไม่ได้กลับเลย
ยังไม่มีกลับ
อืมอืม
เพราะตรงจุดนั้นเขาบอกว่าของเขามัน ยังไม่ถึงยังไม่ถึงที่ว่า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่สิบกิโลเมตร
สี่สิบกิโลครับสี่สิบกิโลประมาณสามสิบกว่าโลสี่สิบโลประมาณนี้
อืม อืมอืมอืม เท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบเอ็ดปีค่ะ
สามสิบเอ็ดแล้วนะโอ
ค่ะ
เบียร์มัน้สี่สิบกว่าแล้วนะ
แต่
แฟนแฟน
พี่
ลูกๆแข็ง
ไปกี่ปีแล้ว
เบียร์
แรงนะ
พี่เบียร์สามเก้า
อ่ะ
เอาสามเก้าเอา
แฟนแฟนไปจากประเทศไทยอะค่ะกี่ปีแล้ว
ได้สามเดือนกว่าๆเองค่ะ
อ๋อเพิ่งไปเหรอ
อืมเพิ่งไป
ค่ะเพิ่งไปจ้ะ
รอบเดือนไหนนะที่ไป
อ๋อ
มิถุนาวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เดือนเดือนนี้
เพิ่งรู้ว่าเพิ่งไปแค่
อืม
เพิ่งไปค่ะ
สามเดือน
ปัจจุบันเราอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดนะแล้วแฟนแล้วแฟนเราที่
สามเก้าค่ะ
สามเก้า แล้วคนโตเป็นสาวอายุเท่าไหร่ครับลูกสาว
กี่ขวบ
ขวบค่ะ
กี่ขวบนะ
สิบขวบ
สิบขวบ
สิบ
สิบขวบ
แล้วคนเล็กกับลูก
ปสี่
กี่ขวบลูก
สาม
หกขวบครับ
ครับ หกขวบ เออยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
อันนี้อันนี้หกขวบ
เออแล้วล่าสุดมาที่ติดต่อเขาอยู่ทุกวันนี้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม
เขาบอกว่าอยู่ห่างจาก ชื่อนันทิตากายิ้มค่ะ
อ่าอายุครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ครับเอ่อสามี อายุชื่อนายอะไรครับ
นายชาวลิตกายิ้มค่ะ
ขายิ้มอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบเก้าปีค่ะ
อันนี้บุตรสาวบุตรชายกับบุตรสาวนี่เป็นลูกทั้งสองคนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคนโตอายุเท่าไหร่ครับ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบคนเล็กอายุ
ขวบ
หนึ่งขวบ
โอเคเอ่อล่าสุดมาที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเลิกติดต่อเขาได้ไหมฮะตอนนี้
ติดต่อได้ค่ะติดต่อทุกวันค่ะ
ครับ
เมื่อเช้าก็โทรค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้าประมาณกี่โมงได้คะ
ใช่ ประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในในเมืองที่ไม่ไม่ไม่อยู่ในจุด
ไม่ได้
เกิดเหตุหรือไงฮะแต่ว่าไกลจากเมืองไหมไกลจากเมืองที่มี
ค่ะ เขาบอกว่าห่างจากที่เกิดเหตุแค่สี่สิบโลค่ะ
สงครามอยู่ไหม อืมแต่ว่าเครื่องไอ้พูดง่ายเอาอาวุธที่พาดผ่านนี่ก็ยังผ่านได้ยินได้เสียง
อืม
ใช่ได้ยินเสียงตลอดค่ะ
ตลอด อืม
ได้ยินเสียงยิงเสียง บินตลอด เขายังถามอยู่บอกว่าได้ยินเสียง
เครื่องบินไหมอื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 ม
ปืนไหม
อ๋อ
ปืนระเบิดไหมว่าอย่างเงี้ย
แล้วจากการพูดคุยล่าสุดมาเนี่ยเขาอยากจะกลับมาเมืองไทยไหมครับ
ไม่กลับค่ะยืนยันว่าไม่กลับ
อืม ไม่กลับเพราะว่าเราเพิ่งไปกี่เดือนแล้วฮะ
ค่ะ ใช่ สามเดือนนิดๆค่ะ สามเดือนครึ่ง
อืม
อ๋อ
ไปสามเดือนครึ่ง
ค่ะ
ครับ
ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
อืม ตามตามปกติในสัญญาของการไปทำงานอิสราเอลเนี่ยมันจะครบดีลเมื่อไหร่ครับ
ห้าปีสามเดือนค่ะ
ห้าปีสามเดือนอันนี้เพิ่งไปได้กี่เดือนฮะ
ค่ะ สามเดือนกว่า
ใช่
อืมก็ยังเหลือเวลาประมาณอีกห้าปีกว่า
ๆห้าปี ค่ะ
ใช่ครับ
ประมาณห้าปีค่ะ
ห้าปีห้าปี
ค่ะ
ส่วนส่วนตัวของพี่เองรู้สึกกังวลหรือว่าเป็นห่วงยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็รู้สึกกังวลเป็นห่วงโทรถามตลอดค่ะ ว่าเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าอยู่ที่ปลอดภัยเขาอยู่ที่ไม่ได้พื้นที่สีแดงค่ะ
อืม
ของเขาทำงานปกติ
อืม
ค่ะแต่ก็เฝ้าระวังค่ะ
ตอนแรกที่เรา ตอนแรกที่เราได้ยินข่าวว่าเกิดกรณีสงครามกลางเมืองของอิสราเอลนี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็รู้สึกกังวลห่วงเพราะว่าเขาก็เพิ่งไปด้วยค่ะ
ตอนนั้นตอน ตอนที่เรารู้เรารู้กี่โมงครับตอนนั้น
ไอ้แฟนโทรมาบอก ตอนเช้าวันที่เท่าไหร่นะ วันที่เกิดเหตุเลยอ่ะมันบินมีเครื่องบินบิน
อืมอืม เสียงเครื่องบินบินอยู่เลยอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปมาให้ดู
อืม
ว่าเขารบกัน
ครับ
ก็เลยบอกว่าอยู่ใกล้ไหมอะไรไหมถาม
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าไม่ใกล้
อืมก็แสดงว่าปัจจุบันนี้ก็ยังติดต่อสื่อสารได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่อยากจะกลับขออยู่ให้ครบสัญญาก่อน
ครับ ครับ
นะครับเออ เรามีความเป็นห่วงอะไรบ้างไหมฮะจากฟังฟังการการพูดคุยทุกวันอย่างเงี้ย
จากการฟังข่าว
จากการฟังข่าวก็ห่วงอยู่นะคะ เห็นว่ามันก็รุนแรงอยู่
อืม อืม
เห็นคนไทยก็เสียชีวิตเยอะ
ครับ
ค่ะ
อืม
จากที่มาออกข่าว
อยากอยากจะฝากอะไรไปถึงแรงงานคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลบ้างครับเพราะว่าเราในในเมื่อเราอยู่คนคนไทยเนี่ยเราอยู่ในชุมในเมืองไทยเนี่ยเราอยากให้กำลังใจอะไรบ้างครับเชิญครับ
ค่ะ
ก็อยากให้กำลังใจไอ้คนที่ทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะคะ
อืม
ขอให้ปลอดภัย รอดทุกคนค่ะ
ครับ
คือแบบว่า ต่างบ้านต่างเมืองอะนะคะ แต่ เราก็คนไทยอะได้ยินข่าวแล้วมันก็
ไม่สบาย
ค่ะ ก็รู้สึกเป็นห่วง
หนูมี วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณพ่อได้ได้ดูคลิปสัมภาษณ์อยู่หนูมีอะไรจะฝากบอกคุณพ่อมั้ง
จะฝากถึงคุณพ่อไหมลูก
มีอะไรไหมคะ
เอาพูดเลยลูกพูดเลย
พูดเลยค่ะ
มีฝากอะไรไหม
คิดถึงพ่อเปล่า
พูดดิคิดถึงไหมลูก คิดถึงพ่อไหม
คิดถึงพ่อไหม
คิดถึงพ่อ
คิดถึงครับ
ครับ
ครับ หนูคิดถึงพ่อไหมคะ
คิดถึงค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกพ่อบ้าง
พอพอได้เห็นนะ
พ่อได้เห็นนะพูดดิ
พ่อเห็นนะ
โอเค
พูดดิลูก
อ่ะเร็วบอกพ่อยังไงบ้าง
โอเค
โอเค
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูป
ได้ค่ะค่ะเนี่ย
เนี่ยระเบิดยิงกัน
เขาบอกว่าเห็นไหม
เออเดี๋ยวผมขอ
เนาะ
ก็แค่สามสี่สิบโลมันมันมันใกล้
ส่งไลน์ให้ผมหน่อยดีกว่า ส่งไลน์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขอก๊อปไปขอ
อ๋อ
add ไลน์ก่อนนะ ห้าสิบเก้า ทับหก
หมู่สอง
น้องชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อ
นันทิตา
นันทิตากายิ้มค่ะ
นอไม่อากาศนอนันแล้วก็ทอทหารใช่ไหม
ค่ะทอทหารสระอิอยู่เมืองอะไรนะ
เดี๋ยว
อยู่เมือง อยู่เมืองอะไรครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ เออให้มันเป็นกล้องใหญ่
เออเออเออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันตะลูนภาคใต้
ตัวเองทำให้มันกล้องกล้องใหญ่ได้ไหม
มา
เนี่ยให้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 กล้องของเขาเนี่ยเป็นกล้องใหญ่ได้ไหม
อ่านั่นน่ะกล้องใหญ่เลยกล้องใหญ่เลย
อ่ะโอเคได้ละ
อ่า เมืองบันตะลูนอยู่ทางภาคใต้ของอิสราเอลใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ใช่ค่ะภาคใต้
ภาคใต้ตอนบน
ตอน
ภาคใต้ตอนบน
ใต้ใต้ตอนบนก็เหมือนชุมพรเนี่ยนะใต้ใต้ตอนบนโอเค
ใช่ค่ะ
พี่พี่คะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะสถานที่พี่อยู่อะค่ะ
ยังปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะฮะและการเครื่องบินยังมีการวิ่งวิ่งผ่านไปผ่านมาให้ได้ยินอยู่ไหมครับ
เครื่องบินบินตลอดครับระยะระยะ
เอ่อแต่ว่าขีปนาวุธที่ที่มีก่อนหน้านี้นี่ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับได้ยินเสียงตลอดครับเป็นระยะระยะเหมือนกันครับ
ยัง เหรอ อืม แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของพี่เนี่ยมีความปลอดภัยยังยังอยู่ในสถานการณ์โอเคใช่ไหมครับ
ยังปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งครับ
ครับเอ่อตอนนี้นี่มีกำลังทหารของอิสราเอลลงไปในพื้นที่ยังครับพี่
มีครับมี
ครับ
มีทุกพื้นที่
ครับและสถานการณ์ตอนนี้
ก็ยังมียังมี
ถือถือว่าที่พี่อยู่นี่ยังปลอดภัยดีนะครับ
จะทำงานปกติครับที่ทำงาน
ครับผม อ๋อ โอเคงั้นก็ขอให้จะฝากถึงพี่น้องคนไทยยังไงครับที่ทำงานร่วมกันกับพี่ในที่อิสราเอลครับ
ก็
ที่เขานี่
คนงานที่อยู่ในพื้นที่สีแดงก็ขอ ปลอดภัยทุกคนนะครับ
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยครับ
ครับเอ่อตอนนี้ที่สถานทูตเนี่ยเขาให้เรามีศูนย์ center ที่เขาแจ้งเหตุแจ้งอะไรบ้างไหมครับ
มีครับมีมี ที่อพยพให้อยู่ครับ
เอ่อเบื้องต้นที่เขาแนะนำเรายังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ที่ในพื้นที่ เบื้องต้น ที่ผม ไม่มีอะไรนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าที่ที่ที่ในพื้นที่สีแดงเขาเริ่มมีการอพยพ ไปอยู่ที่ปลอดภัยครับ
อืมฮึอืมฮึ
บางส่วนครับ
อืม
ครับผม ขอบพระคุณมากครับงั้นครับขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับ
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย <laughs> เอออาหารการกินเป็นไงบ้างครับ
แล้ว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 อาหารการกินของเขาอะคะมี ใช่เป็นยังไงบ้างคะ คือมีมีเจ้าหน้า
อาหารการกินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ที่ผมอยู่นี่ก็ปกติครับยังปกติอยู่ครับ ยังเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมครับ
แต่ยังท้องฟ้านี่ยังได้ยินเครื่องบินกับขีปนาวุธอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
สถานการณ์ตอนนี้คิดว่าดีกว่าเดิมช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาไหมครับ
ก็ลงนะครับ
เบาลงแล้วนะฮะ
ลดลงเยอะครับ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ไม่เหมือนวันแรก
โอเค
ครับผม
อืม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เอาไป
อืมคุยกับพ่อ
พ่อทำงาน
พ่อทำงานอยู่
เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
เขาปิดหมด นั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมขอข้อมูลพี่หน่อยชื่อชื่อพี่อะไรด้วย
สุทนปฏิแพทย์
ไม่ได้
อติแพทย์
ปฏิแพทย์
นี่นามสกุลแถวบ้านน้องเลย
ก็
สอเสือสระอุทอทหาร
เดี๋ยวนะคุณพ่อ คุณพ่อ สู้
อืม
โทรศัพท์หนูหน้าจอแตกหมดแล้วลูกเล่น
ไม่ได้ขยาย
นึกว่าอยู่อยู่ฝั่งหลังนู้น
เอออยู่
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ว่าไงลูก ไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับครับ
ไปเปล่า ไปไหม
ไปไหมไปกับพี่ไหม
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายกันเลย
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ